แล้วล่ะ
เรียบร้อยครับ
เก็บถุงพลาสติกดีๆสิเก็บถุงแพ็คดีๆสิ วันนี้มันจบข่าวแค่นี้แล้วเพราะว่า ไฟดับมืดตื้อๆเลยนะคะ ฟ้ามืดซื่อๆกับไฟดับเลยค่ะ ฝนตกหน่อยเดียว อนามัยไปทำที่วางถังรองน้ำนะ คือ วางถังเสร็จปุ๊บฝนหยุดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
<laughs> นี่ บ้านแบบมืดมากนะคะพัดลมไม่หมุนเลย พัดลมไม่หมุนเลยมืดตื้อๆเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นเอ็ดดิ้งทำการบ้านอยู่นะ บ่เห็นหงเห็นเฮืองอย่างละค่ะ
ไฟจะทำไม่ได้ไฟดับ
เน็ตหลุดแล้วนะคะ เน็ตหลุดแล้ว บ้านเอ็ดดิ้งจะรกมากๆนะคะ
ยัง
เน็ตหลุดแล้วทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
อันนี้เสื้อผ้าแม่นะคะเพิ่งวิ่งเก็บมาตอนฝนตกนะไหนทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
เอา เก็บ โต๊ะเรียนหนังสือไปแล้วไหนโต๊ะเรียนหนังสือเจ้า
อ่ะ
ไหนมาทำให้แม่ดูหน่อย เมื่อกี้ยังเห็นทำการบ้านอยู่เลย
เสร็จแล้วนั่งทำแต่เที่ยง
เหรอ เวลาจะทำการบ้านจะทำยังไง
เอาอันนี้ไปกางใส่
ไหนเอา
โซฟา
ทำให้แม่ดูหน่อย พอไฟดับ เน็ตไม่เดินเราก็จะมีกิจกรรม <laughs> ก็จะได้คุยกัน เดี๋ยวนี้สังคมก้มหน้านะคะนอกจากเวลากินข้าวแล้วแทบไม่ได้คุยกันไหนจะทำยังไงเวลาทำการบ้านนะ เวลาเรียนทำยังไงอะลูก
ไปอย่างนี้
อ๋อพ่อเอาไฟอะไรมา
ไฟ power bank
เอาไหนทำให้แม่ดูหน่อยทำยังไง
ทำอย่างนี้แล้วก็มานั่งอยู่นี่
แล้วก็เรียนออนไลน์อยู่นี่เหรอ
ค่ะ
ไอ้ชั้นข้างหลังเจ้านี่อะไรลูก
หนังสือแล้วก็ของกิน
เสบียง
ได้แล้ว
ขนม
ไหนระวังหนังสือยังไง อันนี้ล่ะ
อุปกรณ์การเรียน
ทำไมเยอะจัง
โอ้ยบางอันมันเข้าไม่ได้ก็ต้องเข้าอีกอันนึง
ไอตัวสีขาวมันพังแล้วใช่ไหมลูก มันอัปเดตไม่ได้เนาะอันไหนของยิ่งอะ อันโน้นของพี่แนนให้มา ของยิ่งอันนี้นะของยิ่งเป็น เพิ่งซื้อ
อันนี้โต๊ะ80 บาทสั่ง
อันนี้80 บาทหาเงินได้เท่าไหร่แล้วแอด
5,000
ใช่เหรอตั้งแต่เริ่มขายผ้า
ใช่ค่ะ
ซื้อมา80 บาท
ใช่85 บาทค่ะ
เริ่มขายผ้าใหม่ๆนะคะ แม่ก็จะนั่งเขียนบัญชี นั่งที่พื้นนะคะแล้วก็เขียนบัญชีแล้วก็ลุกพับผ้าเดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวลุกลงเดี๋ยวไปเลือกผ้านะคะที่โต๊ะน้อยๆอันนี้นะคะ
85 บาท
85 บาทสั่งมานะดิ้งเนาะ
ใช่ค่าส่ง20 บาท
ดิ้งเป็นคนสั่ง ค่าส่ง20 บาท เป็น<laughs> 105 บาทละลูก
ค่ะ125ร้อยเท่าไหร่นี่แหละค่าส่งไปลาย
ราคามันถูกนะแต่ว่ามันหาเงินได้เยอะนะดิ้งเนาะ
ๆใช่เอามาทำการบ้านต่อ
เออพ่อไปนั่งใกล้ลูกหรือพ่อมาถือเสาไฟอยู่ทำไมเนี่ย
เอ้า
มันไม่ดี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรเรียกว่าอะไร
เป็น
เป็นอะไร
คนจัดแสงให้นะเขาเรียกว่าอะไร
โหยู
พ่อจะเป็นผู้ช่วยเหรอ
เอ้า มันต้องถือนี่นะมันเดี๋ยวมันตก
โอ้โหเหรอ โอ้มันไปคุยกับลูก
เหมือนคนถือ
พอไฟดับเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันนะ เห็นไหมหน้ามันเลยหน้ามันเงื่อมเลยแบบ ไฟดับอะนะ
แสงลง
เป็นไงเป็นไงไฟดับ <laughs> เน็ตหลุด
เดี๋ ยวไฟหมด
ทำคลิป
เกือบส่งงานไม่ได้
เสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จพอดีเหรอ
ใช่เสร็จพอดีอัดคลิปร้องเพลงส่งครู
เมียนมา
แม่เดี๋ยวแม่กักตัวเสร็จ อาจจะไปหาซื้อ โต๊ะมาให้ทำกันบ้านใหม่ แต่อันเล็กก็ยังดีอยู่นะโอเคไหม
ค่ะ
ฮะโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ก็เอามาตั้งนี้นะ ถ้านั่งทำแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้มันไม่เคย
เวลาเป็นแอดมินต้องใช้โต๊ะน้อยนี่ไหม ไม่ต้องนะ ค่าแรงแอดมิน แม่จ่ายยังไง
อาทิตย์ละ1,000
อาทิตย์ละ1,000ได้กี่อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
โอ้พอดีค่าโต๊ะเลยลูก <laughs> โอ้โหพูดไม่ออกเลยนะคะ
นี่นะครับเสบียง
พ่อไปจัดระเบียบให้ลูก ไอตัวสีชมพูนี่มันอะไรพ่อ
อะไร เออ
บอกซื้อให้
ตัวใหญ่ๆสีชมพูนั่นมันอะไร
กระปุกเอา
อ๋อกระปุกออมสิน
อ๋อมีกระปุกออมสินด้วย
ข้างบนก็มีอันหนึ่ง
ข้างบนก็มีอันนึง
ใช่มีเงินประมาณ 200-300
โอ้โหพ่อนี่เสบียงลูก
ก็เอามาเข้าในห้องไว้
แบบทำทีไปเก็บให้นะคะเนียนเลยเนียนเลยทำทีแบบว่าเออนะไปจัดระเบียบให้ลูกนะ
โอ้เสบียงเยอะแยะ
ไปจัดระเบียบให้ลูกนะแล้วก็กินขนมน้องเลย
ปากกาหมดแล้วนั่นน่ะ
โน่นโน่นโน่น
นะ
ปากกาหมดแล้ว
ไม่เป็นคนเจ้าระเบียบนะแต่ว่าใช้พ่อทำ เออวันนี้เรายังไม่จะล้างจานเลย
ตามโทรศัพท์
กินอะไรที่หมด เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่า iPad นี่ขายดีมากๆ พวก iPad พวก อะไรนะดิ้งไอแท็บเล็ตเหรอ
ใช่
ขายดีมากๆเลย ดีนะที่แม่ซื้อให้ดิ้งทันพอดีเลย ไม่งั้นน่ะ คงยากนะ เพราะว่าพวกเราอยู่ไกลเมืองอะนะ
อันนี้ไม่คิดว่าจะได้เรียนออนไลน์ แค่มันจอใหญ่
ใช่ อืม
ที่แรกว่าจะเอามาดูหนัง
เดี๋ยวต้องจัด
เพราะตอนนั้นเราเปิดเรียนปกติแล้วเนาะ โอ้โหพ่อนี่ มาจัดบ้านให้ลูก
อ๋อ
เปิดเรียนวันที่ 19
เจ้าไปสนใจอะไรกับขนมเด็กล่ะ
เสียดายครับเสียดายนิดเดียวเดี๋ยวจะทิ้งแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อใช่เหรอ อะไรอะพ่อ
มันไม่กรอบแล้ว
เออใช่ ถ้าไฟดับไม่มีเน็ตนะ คือเราก็จะมีเวลา
นี่ไฟเราก็นี่
คุยกัน
ต้องถึงแบบนี้
แล้วมันจะอยู่ถึงค่ำไหมล่ะ
ประมาณ
ไม่
ไม่ถึงชั่วโมงหมด
นั่น
power bank
เข้าแบงค์
ก็เก็บไว้ใช้กลางคืนไหมล่ะ
มันต้องเก็บไว้ติดตอนสอง
เออเดี๋ยวตอนกลางคืนเราไม่มีไฟเปิดนะคะ
หรือเปล่า
ได้แค่ทำคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไฟดับ มีอะไรเย็นๆกินไหมดิ้งนอกจากน้ำเปล่า
โค
โค้กเหรอ เวลาเรากินอะไรเย็นๆแล้วเราก็จะเจ็บคอนะคะ พอกลางคืนไลฟ์สดนะคะ ใช้เสียงหลายชั่วโมงมันก็จะแบบ เป็นโควิดหรือยังวะ เริ่มเจ็บคอแล้วนะ แต่พอเรากินน้ำอุ่นมันก็จะหายไป นั่นไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
เย
วันนี้นะ
้
แบบว่าไฟติดติดดับดับๆนะ ยังโหดเลยนะคะ
จัดไปโอแบงค์เลย
ไหน
นี่ชมพู่ไม่ต้องยิ้ม ไฟมาแล้วยิ้มเลยเนี่ย
จนหอนพวกนี้อันนี้ มันใจไฟหลาย
เด็กขี้เล่นนะ อนามัยจัดการของเหลือ เอ้า นั่งลงจัดการซะอย่างดีเลย มันเหลือเยอะไหมนะ
กินบ่
เยอะไหมล่ะ
ยังหลายอยู่
รสชาติเหมือนเดิมไหมล่ะ ถ้าเหมือนเดิมมากินบ้าง
ขออนุญาตกินนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว
เรามีอะไรกิน
ไส้อะไร
โหกินไส้เลยเหรอ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วพี่พัด พี่พัดแพรน่ารักมากๆเลยนะคะ สั่งเสื้อจากร้านบูมมาให้เรานุ่งด้วยตัวนี้ด้วยพ่อ โอ้โหใหม่มากเลยแบบว่าเหม็นขี้เจ๊ก ซักยังเนี่ย
ยัง
เสียดายเนาะ
ไม่ได้
ของใหม่ซักทำไมใส่เลย อาบน้ำเสร็จแล้วสิวันนี้
เสร็จแล้วไปทำ ลงน้ำฝนไว้ ตกแป๊บเดียว ทำยังไม่เสร็จเลย ฝนหยุดก่อน
พายุพายุช่างน่ากลัว กำลังจะลองน้ำไปหมดแล้ว
น้ำไม่ไหลครับอยู่บ้าน
<laughs> น้ำไม่ไหลนะพอบ้านเรา 3-4 วันแล้วเนาะไม่มีน้ำเลย
ใช่ แสบมันบ่
เอาดูพ่อให้แม่เนี่ยให้เส้นเดียว
แกะไม่นานมันรสชาติมันจะจืดแล้วไงมันเหนียวเลย
ให้เมียเส้นเดียวแล้วจะไปโตได้ยังไง นู่น อยู่ตัวเองกินทีละ3 เส้น5 เส้นน่ะให้เมียกินเส้นเดียว
ยุงเริ่มมาแล้ว
ยุงเริ่มมาแล้วนะค่ำๆยุงใหญ่ยุงตัวใหญ่มาแล้ว สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะคะทำมาฝาก FC ค่ะเวลาว่างยามไฟดับนะคะ